ไม้ปองเอาไว้ในใจ
แม่ เอาซอสกับขวดมา
อย่าลอยสบตา
แม่เป็นอะไรอ่ะ
เอาก็มองหน้าไงลูก
สรุปแล้วนี่ไม่ไม่ไม่ขายเลยเขาบอก
ไม่ขายของลูกหนุกนาน
อ่าวันนี้นะครับผมจากห้าเก้าศูนย์เนาะสองหนึ่งสองวันนี้
จ้า จ้า จ้า
กดเลยสิวฝ้ากระจุดดำแล้วแม่เนาะเอาหนึ่งสิ
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่ง
ผู้ใดเป็นสิวอย่าเอิญแม่มันคือเถ่าจะเอิญแม่อะไรมันคือเถ่า
เอาพี่ฝน
เออก็ยังวาง
พี่ได้ไหม
เออ
สั่นเนอะเออเอิญพี่ซะเอิญ
พี่
อ่ะเรียกฝนได้ไหมเรียกฝน
เอื้อย ฝนแล้วเอิญฝน
ฝนฝน
บีก
แม่วางเวงมากเมื่อกี้วางเวงมาก
อย่าวางแม่เอาไว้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 
อ่ะฝน
บีก
ทำอยู่กลางฟ้าอยู่แม่วางเวง
ไม่กล้าไม่กล้าเสียงดังเพราะกลัวร้องเพลงไม่ได้
เออเสียงดังไปแล้วตอนนี้
กลัวกลัวเสียงหายอ่ะ
เอาไว้เด้อ บีก
ฝน
บีก
ฝน
บีก
โอ้ยบังเวกแล้ววันนี้เริ่ม
บีกบีก
แม่เอาล่ะมัน
ฝน
บีก
วางเวง
อ๋อแอบบ่เย็นเพราะว่าเขาเปิดตัวไปบอก
แม่
โอ้ยเราปิดอู้แอบไว้
สูเป็นว่าปิดประตูซุ่มสัว
เนี่ย
แอบมันออก
แก้วสองแก้วสามฮอนมาตัน
แม่
โอ้
แม่เอิญกูควรแม่
แม่แล้วเป็นแม่แล้วล่าสุด
คิวปิส
คีปีส
อ่ะ
มันว่าอย่าง
จากแล้ว
คิวปิด
แม่ยังก็เท่า
กิปปิส
กิปปิด
กิปปิส
กิปปิส
กิปปิดถ้าบอกว่าฉันรักคุณล่ะ
ครับ
เออเออภาษาฟินแลนด์
ภาษาหน่อยนะว่าไหน ภาษาพี่นายมังใดเท่า
Minä rakastan sinua.
มีนะ
เออแม่ว่าได้ปะดิ
มีมีนากราซินัว
Minä rakastan sinua.
มีนากราซิ
บ่ได้บอกรักแล้วอ่ะบอ
นัว
บอกได้
กรักเป็นภาษาไทยบอกรักเป็นภาษาไทยก็ได้
บิ๊ก
เออ
เอ้ยหักบิ๊กเด้อ
กดราคาวันนี้อยู่ที่
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ
โอเค ฟิววังเวงเขาบอก ฟิววังเวง
ขายอะไรดูในตะกร้านะคะขายอะไร
พัดเย็นขึ้นมา
เย็นแล้วเย็น
ขายอะไรอ่านในตะกร้านะคะแล้วก็กดนะ
อะไรนะก้าค่ะ
เออ
คะ
อีนี้ไม่ขายให้กูแล้วจ้ะ
กดเลยนะครับ
กระโตโกรไซมัสเอียงกับว่าหัน
อะไรก็
โอ้ย
บอกขอสินค้าไปออกไปข้างนอก ตอนนี้บอกขอสินค้าเราไปข้างนอกแล้ว
บัวบิ๊กพี่วันนี้บอกฟังเด้อเคล็ดลับหัวว่าเป็นอย่าง
เออ
ครับ
พี่วันที่ขายของดี
ครับ
ถ้าเราใจดีจะมีแต่เรื่องให้เราดีใจ
อืม
ถ้าเราสนุกมีความสุขไม่ต้องอยากได้เงินหรอกเดี๋ยวเงินมันมาเอง
อ
เอือ
ม
พี่ฝนมาหาบิ๊กนี่พี่ฝนบ่ได้สนใจว่าพี่ฝนได้ยอดขายยอดอย่างพี่ฝนอยากมาหาบิ๊กอีหลี
อืม อืม
อยากมาให้กำลังใจโตอยากมากอดโตอยากหูจักโตอยากให้เฮาหูจักกัน
อืม
อยากมือนึงบิ๊กจัดวันเกิดหรือพี่ฝนจัดวันเกิดเฮาเอิ่นกันเฮาเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
อย่างที่พี่ฝนบอกว่ามือนี้พี่ฝนอาจจะรวยอาจจะประสบความสำเร็จลังหามือนึงพี่ฝนบ่มีหยังแต่ว่าบิ๊กบอกพี่ฝนว่ามือนึงจะบ่มีหยังจะมาหาข่อยเด้อเอื้อย
เออ
อยากเป็นพี่เป็นน้องกันน่ะจะเข้าใจบ่โดยความที่เหมือนเสือเห็นเสือน่ะ
ครับ ครับ
พี่ฝน เอฟ ซี ทุกคนเบิงเบิงเหรอว่าต้องซีเรียสอย่างเด้อพี่ฝนกับน้องวีเป็นคนตลกตลกเป็นคนสนุกสนุกเป็นคนแบบว่า entertain เนาะเพราะเราทำงานสาย
ครับ
entertain
อืม
เราเป็น ซี อี โอ ที่อย่างที่บิ๊กบอกบิ๊กบอกว่าบิ๊กเป็น ซี อี โอ ที่บ่แมนวาเสียแต่ลูกน้องออกไปลองไปล่ำเจ้าของเป็นเหมือน influ ต้องออกไปเอง
อืม
บิ๊กกับพี่เหมือนกันทุกอย่างพี่ฝนทำงานพี่ฝนต้องทำทุกอย่างเป็น influ มาไลฟ์สดเองอะไรเองทุกอย่างแล้วดูแลบริหารเองทุกอย่าง
ดูแลอีกลูกน้องอีก
ดูแลทุกอย่างหมดเลยเหมือนบิ๊กเลยพี่เข้าใจพี่บ่แมนวาเป็นแล้ววันหนึ่งอ่ะเราอ่ะวันหนึ่งอ่ะเราคือเขาเรียกว่าอะไรเราไม่รู้ว่าเราจะได้หยุดเหนื่อยวันไหนแต่วันเนี้ยสิ่งที่บิ๊กทำกับสิ่งที่พี่ฝนทำอ่ะ
ครับ
เรากำลังทำเพื่อคนอื่นอยู่ทำเพื่อคนอื่นมีงานทำทำเพื่อให้โอกาสคนอื่นเพราะว่า
อืม อืม
ขออนุญาตเอี่ยม
โอเคค่ะ
ชนแก้วคิมปิด
อ่าโอเคกดตะกร้านะคะครีมสมพี่
คิวปิด
พ่อ
ฝนนะคะครีมสมพี่ฝน
พ่อ
เบิดไปได้มาสิบินเย่
คันบ่ได้เอียมบ่ได้ขายของนะคะคันบ่ได้เอียมบ่ได้ขายของนะคะรอบนี้นะคะ
พ่อ
อืม
พ่ออันนี้อันนี้ อันนี้ของดีนะพ่อ
เออ
แม่ซื้อมาจากเพชรบูรณ์นะพ่อ
อืม
เป็นพ่อเป็นแม่แล้วบัดนี้
เป็นพ่อเป็นแม่
เป็นพ่อแม่แล้ว
<laughs> ยืนยันออเดอร์นะคะนี่ครีมสมพี่ฝนนะคะตัวดีตัวดังนะคะ
ไอบอลอย่าลีลายสัตว์
เออ
โอ้
มาแล้วไอ้สับมาแล้ว
อืมเป็นคำหยอกกันตัวเท่า
ได้น่ารัก
ล่าสุด
เท่า
น่ารัก
พอแล้ว
เท่า ตกแรงมาจะคือรอเกาบาดนี่
นั่น
อุ้ยรอแล้วบัดนี้
มันเกี่ยวดิมันเกี่ยวดิซีมันเกี่ยวได้รอ
มี รอแล้วรอแล้ว
ตกแรงมาแล้วรอเกาบาดนี่ตายแล้วกูบาดนี่
จกครีมให้เบิ่งแน่แม่ครีมมันเป็นจังไดเออ
ตกเข้มบ่ล่ะ
อ่ะดูดูเนื้อครีมหน่อยแม่อ่ะดูเนื้อ
ถ้า
เท่า
ครีมหน่อย
สัมผัส
เท่าโจกไงเนี่ย
สัมผัสครีมแน่
อุ้ยดูเนื้อ
เท่าเท่าโจกให้
ไม่แล้วดูเนื้อเต็มกระปุกเลยอ่ะ
เอาถ้าเท่าข่อยขายอันนี้จนข่อยปลดหนี้ปลดสิน
ให้เต็มเลย อืม
ข่อยขายดีแห้งเท่าย้อนหยังหูบอหน้าลูกค้าใส ฝ้าจางกระจางจุดนำจางลงภายหนึ่งกระปุกกินตัวเออกินตัวไม่มีตั้งแต่เขาเล่น
คนละอันคนละอันคนละอัน
โคราชโคราช
อุ้ยขายหลายอย่างหลาย
คนละอันคนละอัน
ครีมโสมจากกดได้เลยค่ะใครใช้อยู่รีวิวมา
กดตะกร้าค่ะเลิศเลิศเลิศแม่เลิศแม่กดตะกร้าแม่เร็วๆอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกดตะกร้า ได้แล้ว
ไม่ขอเลือดไม่ขอเลือดเลย
เลิศเลิศเลิศ
พวกกูมัก ขอให้เจ้าเล่นปุ๊กหนึ่งไปท่า
โอเค
ถ้าเราได้ผัวเพิ่ม
เออ
เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปศึกษาดูงานเดี๋ยวคุณแม่ซื้อให้ลูกเท่าไหร่
อ่าได้แม่
เพราะมันกลิ่นโสมมันเป็นกลิ่นโสมนะ
เอาตัวท็อปนะแม่
ฮะ
ดมดูมันเป็นกลิ่นโสม
กินโสมค่ะ
เออรถ
เป็นกลิ่นโสมเลย
พ่อมันเป็นกินโสมตัวพ่อ
อืมไม่กลิ่นโสมเลยพี่น้อง
ขั้นท่าเราหนาพ่อสิหอมตัว
อืม
หอมไปกินโสมตัวพ่อ
หอมเราเป็นตั้งไหนแม่
หอมเราแม่ก็อยากหอมพ่อเด้
อ่า
อย่ารอหลายอายคนเป็นเมียบ่ได้สิตายแล้ว
เลิศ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 
เออ
จ้า
เอาไว้เอาไว้อย่ารอ
เออ
รออย่ารอหลายอายคนเป็นเมียบ่ได้สิตายแล้วจ้ารอคักปาน
หลายละ เออ
เดี๋ยวอันนี้คือนักร้องเหรอ
เออ
นักลุกลุก
คือร้อง
หลานพี่
เหตุการณ์เหตุไม่เห็นละ
entertain entertain
สมัครได้ไหมสมัครได้ไหม
เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคนที่ร้องเพลงแทน
ใช่
ใช่สมัครได้ไหม
ได
มันล้องเพลงมวนแห้ง
แต่ว่า
อ้าว
อาจจะคนขายของอาจจะพอนะ
มันเป็นหลานพี่
เอาเต
มันเป็นลูกพี่ลูกน้องพี่
เหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีนะคะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีรีบ
รีบกดนะ
อย่ารอละ
กดนะคะยืนยันออยืนยันตะกร้ายืนยันออเดอร์
โอ้ยให้กูว่าก็ได้เถอะ
อ้า
อย่ารอหลายล่ะคนเป็นเมียบ่ได้มันสิตายแล้ว
อ่า
เออ
บัด
แม่หยอดอ่ะ แม่เป็นขนมครกหรือเปล่าเนี่ย
อย่ารอหลายล่ะคนเป็นเมียบ่ได้มันสิตายแล้วเอ้ยเจ้าก็
เออ
อย่าเทอย่าเทเราหลายเลย
หยอดขึ้น โอ้ย
เราไปแล้ว
ไปใส่ว่าในไป
หยอกคนขึ้นแน
หยอกขึ้นแน่เท่าเท่าหยอกขึ้นแน่
่เออ
คอยกระหยอกเข้ามาเปลี่ยนเนาะ
หยอกแน่เท่า
เออ
บ้างเลยครับ
เจ้าก็หยอกแน่เจ้าก็ว่าอย่างงามหลายหลายอย่างก็บอกพี่โอ้ย
เออเออ
โอ้
โอ้ยเอาเรื่องๆสิอะไร
ให้บ้างเลย
สิเคินเขาเพิ่นทาเพิ่นทาเคินอยู่
อย่างอย่างงามอย่างงาม
อ๋อทาเคยบอก
เพราะสิต้มตุนเพิ่นอีกหลายอย่างอยู่นี่
โอเคเอาสิต้มตุน
โอ้ยต้มอย่าบอกคำนั้นมันบ่ดี
เอาสัญญาบอลัมมาจาก
เออ
จางเส้นเลยมื้อนี้
เส้นบอลัม เออ
เอาเท่า
อย่าอย่างงามหลายลาคนเป็นผัวบ่ได้มัน ใจสิขาดเด้
สดแก้ว
คันคิวปิด
ซ้ำนี่บ่โหเราต้องการซ้ำนี่
อย่าตัว
เบอร์เบิร์ดยูเบิร์ดยู
สำนีกันใดแล้วหนึ่งงาน
อย่าตัว อย่าตัวตะเอื่อยอะไรเห็นเห็นว่าเอื่อยเถ่ากับตัวตะเอื่อยมักตัวผู้เฒ่าได้เนี่ย
ตัวต่อไป <laughs> ตัวไหม
มักตัวผู้เฒ่าได้เนี่ย
บ่ตัวแล้วเศร้าตัวแล้ว
ตัวตะผู้เฒ่า
เลิกตัวแล้วครับ
บอลเติมตัวผู้เฒ่าดีดีเอื่อยว่าได้เฒ่าเด้ อายุเอื่อยไรซื้อแต่ว่าหมองอื่นเอื่อยยัง
เออ
เออ
อันนี้คืออะไรพี่ฝน
คิวปิด
เคราตินมาร์ค
อันนี้เป็นเคราตินครับ
ขายของก่อนแม่แม่ขายของว่าเอาว่างว่างขายของ
หอมอะมะพร้าว
เออใครของ
ขายของก่อน
ตัวนี้นะคะผมใครแห้งผมใครเสียผมใครไม่
เอ อ เขาสมบกขายของอ่ะตั้งใจฟังตั้งใจฟังพี่ฝนขายของนะคะ
มึงอะตั้งใจฟังกูก่อนเออกูจะพูดเนี่ย
อ่าโอเค ระวังหลีออกแป๊บนึง
ไม่ออกลูกแม่ไม่มี
เออ
แม่มีงู
มันจะเห็นกางเกงใน
แม่มีงูลูก
แม่ไม่ได้ใส่กางเกงในมาดู
เออ
แม่มีงูแม่จะให้ดู
อันนี้ผมแม่
ใช่แม่
จุ่มลงไม้บันนี้
ไม่จุ่มค่ะทุกคนดูนะคะพี่ฝนเป็นคนที่ทำผมทุกวัน
เออ
ทำผมทุกวันแต่ผมพี่ฝนเงามากตัวนี้ใครที่ผมแห้งผมเสียใครที่หนีบผมทุกวันรีดผมทุกวันใครที่แบบว่าดัด
ครับ
โดนความร้อน
ดัดผมโดนคนทุกวันตัวนี้ใช้แทนครีมนวดผมได้เลยผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้บิ๊กใช้เลย
ครับ
เลิศ
บิ๊กบิ๊ก
คือสเปรย์ทุกวันนี้ควรใช้ไหม
เอาบิ๊กต้องใส่เพราะพี่ฝนกับบิ๊กคือกันพี่เป็นคนเห็นผมทุกมือพอเฮามีสั่งแต่งหน้าทำผมแล้วอีนี่เวลามันหนีบผมเฮา
อื ม ครับ
แมน
บ่สนใจเฮาดอกว่าความร้อนถึงเท่าไหร่มันบ่สนมันสนแค่ว่าเออส่งต่อมาเปะ
แมน
ตัวนี้จะช่วยทำให้ผมฟื้นคืนชีพจากปกติถังละเจ็ดร้อยห้าสิบบิ๊ก
เออ
บิ๊กหนึ่งถังนี้สองร้อยห้าสิบกรัมใช้แทนครีมนวดผมผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้วันนี้พี่ฝนให้แค่
ถังใหญ่มาก จากเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ปกติ
แค่
จากเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
มัก เดี๋ยวคิวปี้จะเพิ่งพูด บอกซื้อซามักทีเดียวนี่ผมหนุ่มเลยเอ้าบิ๊กบิ๊กเบิ้งผมพี่บิ๊กเบิ้งบิ๊กเบิ้งเอาเงาพี่ฝนยกขึ้นเงาบอ
เออ ครับ อืม
แม่
เงาบอ
เงามากอันอันแล้วคือนิ่มมาก
ดูเราเลิศเลิศเลิศอยู่
ใช่
เออ
อันนี้คือสเปรย์ทุกวันไหมเนี่ยทำทุกวันไหมผม
สเปรย์ทุกวันทำทุกวันเพราะว่าพี่ฝนต้องไลฟ์สดใช่ไหม
อืม อืม ครับ
วันนี้พี่ฝนให้ในราคาแค่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
แค่
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เลิศเลิศเลิศแม่เลิศ ช่วยด้วยตำรวจ ตำรวจช่วยด้วย รอยได้นะคะ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ร้อยเก้าสิบบาทครับร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ร้อยเก้าสิบกับ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทจ้ะ
จ้า
อ่า
กดเลย
F
เป็นเคราตินมาร์คนะครับผม
F เอฟซีเจ้าหนาหักอ่ะ
ฟังอะไรล่ะ
เออ
เอฟ ซีเจ้าหนาหักอีหลีบ่
เขาชอบเขาชอบความสนุก
บ่ลง บ่ลงแหม
อืม
อ่า เอฟ ซี ขาฝากบ้าน เอฟ บี ด้วยอ่า เอฟบี
บีเอฟ
บี เอฟ ขายหนังไก่
เออ
เท่าข่อยบ่ขายแคบหมูข่อยแค้นเจ้าเสียข่อยกินแคบหมูตำหุ่งเบิดมือข่อยแค้นข่อยเข้ม
เออ
เจ้าจะพาเห็ดหลายโอ้ยข่อยสิพาเจ้าขายแคบไก่
เออ
เกียร์ไลน์เนาะ
เออเฮาเห็ดบ้าน บี เอฟ ขายหยังเท่า
ก็แคบไก่อย่างเดี
เอาแคบไก่กับหยังอีก
แคบไก่ก่อนก็
แคบไก่กับหยัง
กับซีนทอดปะล่ะ
ขอเฮ็ดได้เบิดซินทอดบอก
อืม
แต่ว่าถ้าเข้าขายอาหารมาจินมันหน่อยได้เท่า
บอก
เออ
เขาต้องขายเป็นแบบพวกนี้ได้เท่า
อืม อืม
คือเขาสิขายเมคอัพข่อยเจ้าเป็นพรีเซนเตอร์
หรือว่ายังสิบอกขายอาหารไก่ก็ได้เพราะจะจะได้ต่อยอดธุรกิจหนังไก่ทอดด้วย
ได้ เดี๋ยว
หนังไก่ทอดฮะ
บางคนบอกว่าใช้วันละกี่ครั้ง
เออ
ใช้ได้ทุกวันแทนครีมนวดผมลูกหนูสระผมตอนไหนหนูใช้เลย
อืม ครับ
ใช้ดีมาก
อืม
ผมเนี่ยพี่ฝนกับน้องบิ๊กอะเป็นคนที่โดนโดนโดนเขาเรียกว่าอะไรวะโดนความร้อนทุกวัน
ครับ
แล้วอีเนี่ยเวลามันหนีบเรามันไม่สนใจเราหรอกมันเปิดความร้อนสุดเลยเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยที่เป็นทรง
ใช่
อืม
เป็นอะไรเนี่ยโดนสเปรย์นะคะใครที่โดนสเปรย์โดนความร้อนทุกวันเอาไปหมักประมาณห้านาทีผมนุ่มขึ้นเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่หมักค่ะ
อืม อืม
เลย เลย
ซื้อซื้อ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทตอนนี้นะคะ
ซื้อค่ะ
อ่า
ซื้อค่ะ
รีบกดตะกร้ายืนยันออเดอร์เลยหลังจากที่ใช้แชมพูแล้วใช้ตัวนี้แทนครีมนวดได้เลยแม่
แทนครีมนวดลูก
แทนเคราตินโอ้ไม่ใช่แทนเคราตินเป็นเคราติน
ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องใช้ครีมนวดผมสระผมแล้วใช้ตัวนี้ได้เลยเอาพี่ฝนบอกวิลีบีของพี่ฝน
เออ
อืม
ขายดีของพี่ฝนเนี่ยพี่ฝนที่เห็นเนี่ยมันเห็นผลถ้าบ่เห็นผลน่ะ อยากเป็นฮ่องเต้ต้องได้ใจประชาชนอยากเป็นแม่ค้าที่ยืนยงคงกระพันต้องได้ใจลูกค้าค่ะ
เออ เลิศ อันนี้เลิศบัตรยามาก
แมนว่าเท่า
แม่นะครับ
เอาเท่าเท่าคนเท่ายืมกันได้เนี่ยมันต้อง
อืมมันต้อง
มันต้องครบทุกอย่างได้เท่า
ถูกต้อง
ต้องเป็นบาร์คือกันเดียว
มันต้องครบรถ
เท่าคนเฮายืมกันไม่ต้องยืมกันได้ได้เท่าแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่นครับ
แม่นบ่เท่าใส่เสียตัวนี้รอรอมื้อนี้
เออ
เห็นปะล่ะ
ว่ามันคือพระเอกหนังจีนซะล่ะ
เด็กมากเริ่มรอคือเรื่อยๆหอดบ่น้อมไปที่
เท่าเดึกมาเท่า
เออไปแต่ขึ้นได้ที่ไหนบอนี่
อาจจะรับก่อน
รับจังได๋ค่อยจะขึ้นไปร้องเพลง
อืม
บอกกาบอกไผ
บอกไผ หัวใจมักบ่าวรุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ
หัวใจ
เออ
อย่าลอยสบตา
เอาอย่างนี้เราหาคิวไปคว้าเถอะ
เออ
เออ
ถ้าจะขนาดนี้แล้ว
โอเคบอกว่าพี่จะลงกับไทย
แม่แม่ก็จ้างงานแต่ไม่ต้องให้ทำงานสิแล้วก็เดี๋ยวจะไปโคราช
ก็เอาวงไปลงแล้วบอบบี้ก็ไม่ต้องขึ้น
ใช่ก็ได้
ก็จะอยู่ข้างหลังห้างอย่างเดียว
ใช่ก็เอาเลยเต็มที่
ก็เขาอยากเบิ่งเจ้าลูกน้องข่อยอยากเบิ่งเจ้า
เอาตีโอเค ก็บอกกลับไปเบิ้งอยู่หลังห้างที่ล่ะ
มันบ่ได้อยาก มันบ่ได้อยากเบิ่งลูกน้องเจ้ามันอยากเบิ่งเจ้า
เอา
เอ๊ะแรงอยู่นะ
เออ
อยากเบิ่งอยู่ค่ะ
เออ
เดี๋ยวเบิ้งอยู่
ซุ่มปอบนี่บ่ต้องไปก็ได้
เออ
มันอยากเบิ่งเจ้าลูกน้องข่อยน่ะนะบ่ได้ยากเลยล่ะ
อืม
ดีลกัน
เออ
มันบ่ได้ยาก
สั่งแล้วนะคะ
ขอบคุณไก่บอกโอ้ยแม่แม่ชอบเฮามาก
ฝากกดด้วยพี่น้องเด้อ
แม่แม่บอกว่ามักแห้งบ้าน เอฟ บี แม่ฝากบ้าน บี เอฟ บอก
บี เอฟ เนี่ย
แล้วเอฟบีตลอดเลย
บี เอฟบี
บี เอฟบี
เอฟ
เอฟ ธุรกิจแรกของเราคือหนังไก่ทอด
อ่า
อืม
กินกับตำบก
แบรนด์แรก
กินกับตำบกหุ่งเปิดร้านส้มตำเราชื่อร้านอะไร
เอียงล่ะ
บี เอฟ ตำแซบ
บีเอตำแซ่บ
บี เอฟ ตำแซบนัวแหง
เออ
อืม
รอด้อม บี เอฟ ค่ะเห็นไหมล่ะ
ด้อม บี เอฟ ด้อม บี เอฟ มาเลย หนังไก่กรอบกรอบเท่า เท่า
เป็นอย่างเด้อ
เจ้าเจ้าเฮ็ดหยังอีกล่ะ
เขานำกดไปเลย
น้ำก้นเออเท่าเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเจ้าล่ำอย่างเดียวข่อยสิขายไก่ทอดข่อยสิขายหนังไก่ทอดข่อยมีผู้ผลิตให้อยู่ผู้ผลิตผู้จัดจำหน่าย
เออ
ครับ
ไก่ทอดอยู่โคราชในตลาดจาโม่นี่สูงสุดแล้วข่อยสิไปเซ็นเพิ่นไว้ก่อนข่อยสิเพิ่นทอดให้ขายเสร็จแล้วข่อยไปจ่ายเพิ่น
เออ ตีแบนตีแบน
ตีแบรนด์ตีแบรนด์เป็นแบรนด์ บี เอฟ
เออ
บี เอฟ หนังไก่กรุบกรอบแล้วก็เปิดร้านตำหุ่งอยู่โคราชแล้วก็ไปเปิดอยู่กัน
บี เอฟ มีใครอย่างใครจินคือใครตลก
บี เอฟ นี่ขายทุกอย่างจิ้นก็ได้ตลกก็ได้
เออ
บอกนัวหัวมงก็ได้
เออ
ผัวเมียก็ได้
เออ
เอออยากได้ผัวแบบนี้มันม่วน เออผู้ใดจะมาเป็นผัวขอแบบนี้เด้อค่ะ
อ้า
อยากได้ผัวที่แบบว่ารีดผมให้เฮาก็ได้มัดผมให้เฮาก็ได้เป่าแห้งให้เฮาก็ได้
แต่งหญิงคู่
แม่เป็นนั่นเดี๋ยว
แต่ง
ไม่แต่งหญิงคู่ได้นะ
แต่งหญิงคู่น้ำกันก็ได้ข่อย
เออ
แม่เป็นนาริตาบอก
มัก แม่เป็นนาริตาเออ
เป็นลูกเพิ่น
เป็นลูกเพลินแต่ว่ายุ้มข่อยข่อยอยากเอาลูกเจ้าอีกสี่คนในเท่า
เออว้า
โอ้
แม่เพิ่นสมัครแม่เพิ่นสมัคร
เท่า
พอขึ้นเมื่อยแท้
ตักซื้อลูกตักซื้อลูก
เท่า
พอขึ้นเมื่อย
ตักซื้อลูกสี่คน
ลูกลูกเฮาซื้อว่าน้อง
แท้
น้องยัง
ไส้ขาด
อ้า เป็นองุ่น
น้องไส้ขาดกับน้องอัน
เออ
เอามือใส่มา
น้อง
ไส้นัดอ้า
น้อง ว่าแมน
อ่ะ
ไฟนั้นมันอันนั้นแล้วกับกับน้องฟูจิ
อ้า
น้องฟูจิกับน้องไส้ขาด
อ้า
อันอันปิดปวกไปจ้ะขายของขายของขายของเนี่ย
เท่า ฮะยัง ขายของ อันเคราตินเคราตินนะจ้า
ครับ
จ้ามานะจ้าเห็นบ่บ่
ไม่หล่นใช่ไหม
บ่เฮียบ่โลนแล้วมัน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 เข้มข้นเท่าเท่าหัวบ่ขึ้นพะนะเพิ่นว่าหัวบ่ขึ้นเพิ่นมักข่อยเท่า
อืม อืม
เออ
เจ้าต้องจ้างข่อยได้บาดนี้ข่อยบ่จ้างเจ้าเด้บาดนี้เจ้าต้องจ้างข่อยมาแลกกับเด้เจ้า
แผนการเด
แผนการนี่เท่าหัวบ่ขึ้นเพิ่นว่าหัวบ่ขึ้นพะนะว่ากดสั่งแล้วนะคะขอบคุณหลายๆค่ะตลกดีพะนะว่า
อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์นะคะ
อย่าลืมกดยืนยันเด้อ
สั่งด้วยยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะอย่าดูเพลินนะคะ
ใช่ครับ
คิวปิด
คิวปิด
เอ่อคิวปิดแม่คิวปิด
อย่าตัวผู้เฒ่า
เคราตินนะเคราตินผมนะคะใช้แทนครีมครีมนวดได้เลยสระผมตอนไหนสระผมเสร็จปุ๊บใช้ตัวนี้ต่อได้เลยนะคะเป็นเคราตินนะคะหมักผมหมักทิ้งไว้ไหมแม่
หมักทิ้งไว้ห้านาทีจะดีแม่
อ่า
อืม
บิ๊กบิ๊กดูผมพี่ฝนหอมไหมอ่ะอันนี้ขออนุญาตนะคะ
เออสะบัดไหมสะบัดหน่อยแม่สะบัดเออ
หอมแล้วมันแล้วไม่ผมผมแบบโอเค
ดมก่อนเถอะ
เพราะแม่มันมันมันหอมอยู่แล้วแล้วมันก็มันก็นิ่มไหม
น่ะเห็น
เออ
คือผมนิ่มอันนี้คือคนใช้ผมทุกวันแล้วก็สเปรย์ทุกวันแต่ว่าถ้าไปเจอบางคนเนี่ยผมมันจะแข็งแล้วมันจะแบบเสียแต่อันนี้ผมไม่เสียเลย
ไหม ใช่
ดูปลายผมต้องดูปลายผม
ใบผมค่ะแม่
ไม่แตกไม่แตกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่แตกปลายบางคนผมผมเสียแตกปลายนะจะแดงจะ
ไม่แตกปลาย อืม
ใช่ค่ะ
แตกปลาย
ครับ
ใช่ค่ะผมสวยแล้วผมหอมมากพี่ฝนบอกเลย
ทำสีใช้ได้
ทำสีใช้ได้
ควรใช้เลยนะคะใครทำสีผมบ่อยๆนะคะควรใช้เลยเคเลเกตเลยเกกาปาจะบา
ฟังพี่ฝนฟังพี่ฝนฟังพี่ฝนลูกคนมีผมกดเลยค่ะ คนมีผมกดเลยค่ะ
จบแล้วนะแม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ
มีอยู่นะที่ไม่กดนะอยู่วัดอยู่วัดไม่ได้กด
พ่อ พ่อ
อยู่วัดไม่ได้กด
พ่อน้องไส้ขาดกับน้องฟูจิ
เออ
น้องฟูจิไม่ยิ่งเลยพ่อไส้ไส้ไส้ขาดไส้ขาดไม่ยิ่งเลยพ่อ
อีกสองคนอ่ะอีกสองคน
ใส่ขาดผู้ชาย
แต่ว่าแม่เสียพ่อเลี้ยงได้แม่หาเงินเองเด้
ได้คอยเลี้ยง
เออ
บ่แม่แม่หาเงินเองพ่อ
เออ
คอยเลี้ยงดีก็รอเล็กน้อยหน่อย
เลี้ยงลูก พ่อเลี้ยงลูกแต่ว่าแม่หาเงินเด้
อืม อืม
เข้าใจบ่พ่อ
ได้ครับ
เวลามีงานมีการไปโรงเรียนพ่อไปแม่บ่ไปเด้
อืม
อืม
พ่อแม่เฒ่าเขาจะว่ามึงยายบอกให้ว่าเฮ้ยตายบ่ได้เด้น้องฟูจิน้องไส้ขาดบ้าน
อืม ด้อมด้อมแม่ลูกเกิดขึ้นใหม่แล้วเขาบอก
ด้อมแม่ลูกด้อมด้อมอะไรนะลูก
ได้ไหม
บี เอฟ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  กว่ามันบิ๊กเมลเทน <laughs> ด้อม บี เอฟ เดี๋ยวจะพาพี่บิ๊กเขาศักยภาพเขาเยอะเราต้องพาเขาจัดขยาย
ค่ะ
ป๊าป๊า
คือไลน์นี้ง่ายมากไลน์นี้สะดวกมากคือมีแต่พี่พี่พี่ฝนพูดคนเดียว
ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊าเดี๋ยวเราจะขยายหมื่นล้านป๊าป๊า
ครับผม หมื่นล้าน
เออ
มา
ป๊า
จากพ่อสู่ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
อย่าเอากงนะไม่เอากงไม่เอานะ
ป๊าป๊าเดี๋ยวเราจะไปหมื่นล้านนะ
ได้ครับ
โอเคเราจะไปหมื่นล้าน
เราจะได้แบบอยู่สบายๆนอนอยู่เตียงสบายๆอ๋อ
สบายสบาย เราไม่ได้ติดเตียงนะป๊าป๊าอ๋อไม่ได้ติดเตียงนะโอเคค่ะป๊าป๊าอ๋อ
อ่า
บี บี เท่านั้น
เออเห็นไหมล่ะแม่
บี เอฟ ไม่ได้หรอ บี เอฟ ขายหนังไก่
ขายของได้จ้ะพี่เข้ามา
ขายของกดหน่อยนะ
อืม
ทุกคนค่ะเคราตินตัวนี้นะคะใช้แล้วผมสวยผมหอมมากๆเลยเอา
เป็นคนแรกที่มาแล้วไม่ใครขายของเลย
ไม่สนใจอะไรเลย
เออ
สนุกใจเราสนุกอ่าอย่าไปซีเรียสอะไร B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  อยู่ในหัวใจของน้องบิ๊กอยู่
ใช่
อ่า
แล้วส่วนบี
เออ
เอฟ เป็นพี่สาว
อ่า
บีเอฟ เป็นพี่สาวทำธุรกิจคู่กันจากหนังหนัง
อืม กับแคบหมู
จะน้อย จะน้อยสิมีหนังคุ้ยเด้เจ้าเคยกินหนังคุ้ยบอหนังคุ้ยจีอ่ะ
มันแขวมันกับสิบตากับแคบหมูสิ
อ๋อต่อยอดต่อยอดเพราะเห็นหนังไกล
ต่อยอด
นาง
แล้ว
หนังควายนะ
ควาย
หนังควายจี
หนังควายจีอร่อยกินกับแจ่วนี่แซ่บ
เลิศ
อืม
นะคะกินกับแจ่วนี่แซ่บ
โอเค
ได้ค่ะเคราตินกินเคราติน
แซ่บ
เคราตินกินเคราตินก่อนนะคะทุกคนค่ะเคราตินตัวนี้ใช้แล้วผมสวยมากๆลูกค้าชอบลูกค้าหัวขวนทองแหงบีบี
ก่อนแม่
ก็บีบีก็บีบีก็บีบีสิก็นี่มัน บี เอฟ
อ่
อ่
อ่ะ
า
า
บี เอฟ ไข่หนังไก่โอเคป่ะ <laughs> เออ
ต่อไป บี เอฟ จะขายหนังควายนะคะเตรียมอุดหนุนได้
พอพอคือบอกอย่าง
ข่อยกำลังมึงเข้าไปมาเขาว่าเขาใส่ข่อยกินแล้วข่อยวิ่งมาให้มันเจ้าภาพข่อยกินข่อยกับปอบ่ออกได้บัดนี้
เอาพ่อเออพ่อเบิ้งแล้วสนุกจ้าพ่อพ่อเห็นบอกเขาบอกว่าสนุก
อืม
อ่ะกดตะกร้านะคะกดตะกร้ายืนยันออเดอร์ด้วยนะคะเคราติน่ผมหมักผมห้านาทีนะ
ใช
พ่อเพิ่นว่า
หลังจากสระผมเสร็จนะคะ
เพิ่นว่าฮาน้ำตาไหลเพิ่นว่า
อืม
ฮาน้ำตาไหลมวน เอ้ยมวนเหรอ
ชอบความสู้เขาบอก
สู้แล้วเอ้ยข่อยบ่เคยตายเด้อข่อยสู้อย่างเดียว
เออ เออ
อาจารย์เบียร์อย่างประธานมันเร็วเขามันเร็ว
แฟนแม่ไงแฟนเก่าแม่จันเบียร์
เว้าไปปุ่นเหรอ คือพี่เวลาพี่ไปไหนคนก็
เออ
จับจิ้นไงพี่เป็นคนแบบว่ากิน
แม่จีอาอาจารย์เบียร์
จิน
เห็นไหมแฟนเก่าแฟนเก่าอ่ะแม่ใช่
อืม
ว้าวไปตัวทีบตัวแดน
ไหม แน็กชาลีแฟนเก่าแม่
อืม
ไม่ถ้าเขาจะเป็นแฟนพี่จริงๆพี่ก็โอเคนะ
อ้า
ไม่ไม่แล้วพูดแล้วก็แกะเล็บด้วยอย่างเงี้ยมันคนเขินนั่นนี่อันนี้อันนี้คือคนเขินคนเขินนั่นนี่
เออเล็บหลุด เออ
แต่ว่าถ้าจะเป็นบิ๊กพี่ก็โอเคนะ
อ้า
บิ๊กจะโอเคปะล่ะ
อยากบอกว่า
อืม
ให้ลงบอก
เอาเพลงเพลงมาอีกละ
อ่ะบอกเอ้ยมีเกือบ
มันเกือบ
คือคนนี้เป็นแผนกแผนกส่งเพลงอะแม่
ตาย แผนกส่งเพลง
แม็กส่งเพลง
แผนกเปิดเพลง
เขาเขาทำเป็นงานเป็นทีม
แผนกเพลง แต่ว่าถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นบิ๊กกับเบสพี่ก็ยินดีด้วย
อืม
ขอเพลงยินดีของวงเคลียร์หน่อยลูก
เออ
ขอให้ความรักมีแต่ความสุขสันต์ไม่ว่าสิ่งไหน
ได้ทุกเพลงว่ะคนนี้
อ่
ขอ
เราเรามีหน้าที่ยินดีด้วยเพราะว่าความรักที่จริงก็คือ เรารักใครเราไม่ไม่ได้อยากครอบครองเราอยากให้เขามีความสุขแม่นอีหลีเท่านั้นล่ะว่ามีอย่างไรดอกแม่นบ่เท่า
อ่า
แมนครับ
เท่าจะคือว่าปาก
ข่อยกำลังเบิ่งคอมเมนต์อยู่ยังไงนี่
ขอเพลงรักนี้คนมีสองคนนะครับ
รักคนมีสองคนเลยค่ะ
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหากันฉันยอมบ่ได้
ได้ทุกเพลงเลยว่ะ
สิให้เฮ็ดจังได้
เอ๊ะ โย
ก็หัวใจ
เอ๊ะ อะโอะ
มันพังสินข้อสามเคยต้องอยู่บ่
โอะ
ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกต่างกะขอแค่ฉันได้หัง
ใจ
ได้เฮ็ดหยังทางนั้น
เลิ
อ่า
ศ อ่ะพี่
รับมันซะ
ขายของขายของแม่เพลงจบขายของ
ขายของกันแน่ขายของกันแน่ขายของกันแน่อ่ะ
ขายของแม่
ขายของก่อนห้าวิ
เอาซองไทยปกติเร็วๆมันสิ
บิ๊กบิ๊กฟังพี่ฝนนะ
ห้าวิห้าวิ
ห้องจะมันจะยากหน่อยนี่เบิ่งไม่ได้เด้อ
บิ๊กฟังพี่ฝนนะ
อืม
พี่ฝนไม่สนใจหรอกว่าพี่ฝนจะขายของได้หรือไม่
ครับมาพูดเป็นเป็นการเป็นงานเอา
วันนี้ วันนี้การที่เราได้สองคนได้เจอกันน่ะมันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ ครับ
มันเป็นสิ่งที่ที่พี่ฝนตั้งใจ
อ่า
อยากจะมาหาพี่ฝนบอกทีมงานว่าขอเอาคิวเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้แล้วพี่ฝนอยากจะบอกบิ๊กว่าพี่ฝนน่ะอยากได้คิวเจ้าตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ปีใหม่ปีที่แล้วซึ่งพี่ฝนโทรหาแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็พี่ฝนน่ะพี่ฝนพี่ฝนฮักเจ้าฮักเจ้าแบบว่าฮักแบบน้องชายผู้หนึ่งที่พี่ฝนมือหนึ่งที่เจ้าเจ็บช้ำน่ะพี่ฝนอยากดึงเจ้ามากอดอ่ะพี่ฝนเข้าใจความรู้สึกหมองหันดีถ้ามือหนึ่งบิ๊กบ่มีไผเป็นที่ปรึกษาหรือบิ๊กคิดว่าแบบว่ามันสิมีไผจริงใจกูว่าพี่ฝนเป็นคนหนึ่งที่พี่ฝนบอกเลยพี่ไม่ได้อยากได้อะไรกับบิ๊กเลย
ครับ อืม
เพราะว่าพี่มีทุกอย่างแล้ว
ครับ
บ่มีอย่างที่ ที่พี่ฝนรู้สึกว่าพี่ฝนอยากได้พี่ฝนมีแต่อยากให้มามือเนี่ยพี่ฝนจ่ายตังค์มาแม่นบ่บิ๊ก
ใช่ครับ
ถ้าคนบ้านเฮาซัวเพิ่นสิหาเงินได้ได้เป็นแสนเป็นแสนนี่แม่นบ่พี่ฝนอยากมาหาพี่ฝนอยากมาให้กำลังใจน้องพี่ฝนอยากมาเบิ่งน้องพี่ฝนอยากเห็นน้องเพราะว่าน้องๆเราพี่ฝนฟังว่าบิ๊กไปบิ๊กไปเม่นพี่ฝนได้ไล่อยู่แล้ว
อืม แมน ไปบอกไปตลอดนะ
ไปตลอดนะ
แต่ว่ามันเป็นรีรันไงใช่ปะ
ติดขึ้นไลน์
เจ้าบอกแห้งแล้วว่าเขารู้บ่ได้เท่าเท่าเท่าเจ้าก็ได้
เอาตีโอเอาตีกูก็ ไม่มาละ
จากเขาว่าฮู
จากเขาบอกฮู้เขารู้บ่แล้ว
เอาตี
บ่แม่นเราเท่าก็ขอบคุณเจ้าหลายๆที่เจ้าที่เจ้าไปเม่น
ภาษาไทย
ขอบคุณบิ๊กหลายๆ
ครับผม
ขอบคุณบิ๊กหลายๆที่บิ๊กแบบว่าบิ๊กฮักแพงเอื้อยบิ๊กแบบว่าเออไปเม่นเอื้อยเอื้อยดีใจแฮงเพราะว่าเจ้าก็เป็นคนดังคนนึงเนาะเว้าซื่อๆซากับซ้ำดาราผู้นึง
ครับ
เอื้อยก็เป็นแค่แม่ค้าตัวน้อยๆผู้นึงโตกับแบบว่าเออเมตตาเอื้อยไปเม่นเอื้อยเอื้อยก็ดีใจแต่ว่าถ้ามื้อใดว่างเอื้อยก็สิเอาโตนี่ล่ะไปลงปะไทยปะไทยเอื้อยสิจ้างเจ้าไปนี่แต่ว่าให้ลำแหน่จักหน่อยเพราะเขาอยากเห็นเจ้า
อืมได้
บ่ได้เฮาเล่าเฮาลำคู่กันจักหน่อยเนาะ
ได้ครับ
ข่อยอยากเป็นข่อยอยากเป็นนางเอกหมอลำความความฝันข่อย
ได้ไทยไทยไทยภาษาไทย
ความฝันความฝันพี่พี่อยากเป็นนางเอกหมอลำ
เออ
อืม
เออแต่ว่าเจ้าบ่มักหมอลำบ่แม่นติ
ขอกับดีๆกับกับลอง
ที่
อยากเห็น
ได้
ร้องอยู่
อยู่
อยู่
เด้อโอ้ได้อยู่เนาะ
อยากเห็นอยู่
ชอบชอบอยู่ชอบอยู่
เออชอบหมอลำเนาะข่อยเป็นนางเอกหมอลำ
อืม
ข่อยก็อยากเป็นนางเอกหมอลำข่อยสิไปร้องเพลงมักบ่าวรุ่นน้อง
คร
เออ
เอ้
ับ
บอกกล้าบอกใครหัวใจ
บอกไผ หัวใจ มาบ่าวรุ่นน้อง
มักบ่าวรุ่นน้อง ได้เพียงจอบจอบมองมอง
ได้เพียงจับจอบมองมอง หมายปองเอาไว้
ไม่ปองเธอไว้ ในใจ
ในใจ
ยังไงแม่
ฮะย่านลอยสบตา
เพราะแล้ววันนี้
เหมือนจะปล่อยตะขาบเลยเมื่อกี้
ฮา บี เอฟ บี เอฟ
อ๋อ
เอาฝากฝากสินค้าเขาเนี่ยปะเนี่ยเอา
ขายของให้แน่ล่ะ
เอาขายของเนี่ยวันนี้นะครับผมใครที่ไม่กดเนาะจากราคาปกติเจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วพี่ฝนเนาะแต่วันนี้เหลือเพียงแค่
จ้า จ้า
ร้อยเก้า
ร้อย
เท่าไหร่วะ
สิบเจ็ดบาทร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
เท่าไหร่วะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
เท่าไหร่วะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
จ้า
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับผมวันนี้มวลมวลจ่อยๆพี่น้องที่ว่ามาไลฟ์วันนี้ได้พี่ได้น้องแล้ว
อ่า
ได้พี่ได้น้อง
อนาคตก็ได้ไปมาหาสู่กันเนาะพี่เนาะอืม
แมนบ่อยากดอก
อย่าดราม่าอย่าซีเรียสอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างแล้วเวลาเราเครียดคือความทุกข์มือนี่มีแต่ความสนุกสนานอืมมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
อีหลี อย่าไปหาทุกข์หาหยังอย่าไปหาซีเรียสมันบ่ม่วน
อืม อืม
พี่ฝนเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพี่ฝนบ่ค่อยพี่ชีวิตพี่ฝนบ่ค่อยมีเรื่องดราม่าอหย่างนี้
ครับ
พี่บ่มัก
คิวปิด
มาพี่ถามหน่อยทำไมถึงพูดภาษาฟินแลนด์ได้ภายในกี่เดือนทำไมเก่งจัง
เอาไปอยู่ตั้งสามปีแต่พี่
เรามันเรามันเริ่มพูดได้ตอนกี่เดือน
เจ็ดแปดเดือน
อ้าเจ้าสุดยอดอีหลี
เอาเขาก็เรียนเนาะ
พี่ พี่นับถืออีหลีแบบว่าคนไปอยู่เมืองนอกหนึ่งอาหารการกินสองหมู่พวก
อืม อืม ครับ
เจ้าอยู่ได้จังไหนวะตอนมันมีเหงาเหงามันมีอยากกินตำบักหุ่งจะไปตำบักหุ่งในป่าในเก็บเห็ด
กะมีเขาก็ตำให้เบิ้งไปเห็นตีเขาก็ตำ
เจ้าไปเอาบักหุ่งมาแต่ไส
ไม่ใช่มะละกอนะมันเป็นมันเป็นมันมันฝรั่งเอามาทำ
แซ่บบ่
ว่าแซ่บพันใดแต่เมื่อกับเพราะอะไรแก้ขาได้อยู่ใหญ่แก้ขาได้อยู่
บ่แซ่บปานใด ไปเอาปลาแดกมาแต่ไส
ร้านไทยไง
ก็ร้านไทยไงไทยไทยฟู้ดไทยรีสอร์ทมันก็มีขายหมดเลย
โอ้ โอ้เก่งเนาะอีหลียอมอีหลีว่ะเว้าภาษาอังกฤษได้บ่
อืม อืม ไม่ได้
เว้าแต่ภาษาฟินแลนด์
แม่น
เว้า
อังกฤษได้อยู่แบบไปไปมามากุกงัวปลาเพราะเขาไม่ได้เป็นคนอังกฤษเนาะเขาไม่ได้อยู่เมืองอังกฤษเขาอยู่เมืองฝรั่งที่เป็นภาษาของเขาเอง
อ๋อ จังเอื้อยนี่เป็นจะได้ผัวผัวฝรั่งบ่
อืมยาวเถอะ
บ่เอาเนาะ
ปวดหัว
น้องบิ๊กบ่ให้เอาผัวน้องบิ๊กว่าอย่า
ใช่
ถ้าไปถ้าไป
เอามันตัว
ยวงซีล่ะ
ฟินแลนด์นี่เป็นเป็นอะไรก่อนนี่
ชาวในฟินแลนด์เป็นลุคลุคนี้มีคนชอบไหมเขาชอบไหม
ลุกลุกนี้ได้ไหม
ชอบเพราะมันเป็นคนจีน
เอ
อ๋อ
ใช่คน
อ
พี่ฝนเป็นคนจีน
ใช่
ก็มวยนี้ค่ะ
ถ้า
ไม่ได้ตั้งใจ
ก็มวยนี้ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>
เอาขอบคุณพี่ฝนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้ออย่าลืมกดสินค้าแล้วก็อย่าลืมกดยืนยันออเดอร์ด้วยวันนี้ใครสั่งอะไรไปบ้างเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไผ่จางไผ่มาสรุปเขาบอกเป็นจังมันนี่ละ
เดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะคะใครที่
อ่ะทวนสินค้าหน่อยเร็ว
ใครที่อยากได้เคราตินนะบำรุงผมนะใครมีปัญหาผมอยู่หรือยังไม่มีปัญหาแต่กลัวมีปัญหานะใช้เคราตินตัวนี้นะคะหลังจากใช้แชมพูเสร็จแล้วสระผมเสร็จแล้วนะคะใช้
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เคราตินตัวนี้หมักไว้สักห้านาที
จ้ะ
อืม
นะจาก จากสองร้อยกว่าบาทนะคะตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเคราตินทรีทเมนต์นะคะหนึ่ง
ใช่
หนึ่งถังใหญ่ๆแบบนี้ใช้ได้นานมากนะคะใช้แทนครีมนวดไปเลยนะคะใช้ทุกครั้งที่สระผม
อ่า ครับ
อืม
นะผมสภาพผมชีวิตผมจะดีขึ้นอ่าสังเกตจากปลายเลย
คุณฝนนะ คุณฝนคุณฝนน่ารักมากคุณฝนน่ารักมาก
สุขภาพผม อืม
เห็นไหมเขาชอบด้วยนี่
อืม
เอ่อ บี เอฟ
ไล่ครูด้วยนี่บีเอฟบ้านบีเอฟไล่ครูด้วยนี่
อืม
บ้านบีเอฟไล่
สุขภาพผมดีมากเพราะแล้ววันนี้ใครอยากได้กดเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
จากเจ็ดเก้าศูนย์
หรือตอนนี้นะคะตะกร้านะคะใครอยากได้ยาสีฟันพี่ฝนนะคะกดได้เลยนะคะจากหนึ่งร้อยห้า
ใช่
ยังได้อยู่
สิบบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทนะ
อืม
กดแล้วก็ยืนยันออเดอร์ได้เลยนะคะ
ครับ
หรือจะเป็นหน้าสวยๆแบบพี่ฝนแบบนี้ใช้อะไรคะครีมโสมค่ะครีมโสมพี่ฝนนะคะหนึ่งกระปุกนะคะ
ครีมโสม
เอาไปเลยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจากสองร้อยเก้าสิบบาทถูกมากราคาดีมาก
ข่อยมักเล่าแม่
อืม
บางคนได้ flash sale บางคนได้คูปองจากช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วย
แม่น
อืม
นะคะรีบกดตะกร้าเลยนะจ๊ะแล้วก็ยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะทุกคนค่ะไม่งั้นราคาจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ทั้งหมดนี้พี่ให้เอาไปเอาไปให้เอาไปให้หนาห่านเนาะผู้ใดอยู่หนาห่านมื้อนี้เดี๋ยวเจอกันเจอพี่
หน้าห้าน เออ
อ่
เออ
ฝนพร้อม
า
เอาไปแจกเลยว่ะเอาไปเอาไปให้
เอาไปแจก
หรือ
เลย
เอาให้เอาให้
ตัวดีตัวดังของพี่ฝนนะคะครีมรักแร้หนึ่งกระปุกใหญ่ๆนะคะจากราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
อืม ตัวนี้ ใช่
เท่านั้นเองนะคะตอนนี้ราคาดีมากๆนะคะกดตะกร้าเลยนะคะหรือใครที่อยากจะฟันขาวไม่มีกลิ่นปากไม่มีเอ่อ
กดทันอยู่นะกดทันอยู่นะ จ้า
บ้านบีเอฟมาแล้วเอฟบี
จบแล้ว
จบละ
<laughs> จบ
ด้อมด้อมแม่ลูกเอฟบีแม่ลูกเลยพ่อมึงเป็นตาเผา
อ่ะใครอยากใครอยากฟันขาวนะคะไม่มีกลิ่นปากนะคะใช้ตัวนี้เลยนะคะยาสีฟันพี่ฝนนะคะทิสมาหนึ่งหลอดนะคะจากราคาปกติฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะห้าสิบกรัมนะทุกคนหลอดใหญ่ๆไปเลยนะคะ
อืม อ่า อืม
อืม
และอีกหนึ่งตัวนะคะใครอยากสวยทั้งตัวนะคะหน้า
ผิวกายอันนี้ผิวตัวผิวกาย
ผิว นะคะ
อ่า
เออ
หรือใครมีสิวควรกินเลยเพราะตัวนี้มีซิงค์ด้วยนะคะ
ซีดับเบิลยู
ใช่
ซี ดับเบิลยู นะคะอาหารเสริมจากพี่ฝนนะคะจากราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อซองนะคะตอนนี้เหลือซองละนะซองละยี่สิบห้าบาทแนะนำให้กินสี่ซองขึ้นไปถึง
ยี่สิบห้าบาท
ครับ
จะเห็นผลนะคะเพราะสี่ซอง
อืม
สี่ซองออร่า
อ่าหกซอง
หกซองขาวบวกออร่า
เออ
สิบซองเป็นคนใหม่ที่ใช้อะไรก็
อืม
อ่า
เดิมผู้ชายกินแล้วจะหล่อขึ้นเหมือนพี่บิ๊กค่ะผู้หญิงกินแล้วจะดูหน้าเด็กจะได้ผัวเด็กด้วยที่สำคัญ
อืม อืม
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ให้ให้เวลานะคะทุกคนดูตะกร้าเลือกตะกร้ายืนยันออเดอร์ได้เลยตอนนี้นะคะช่วงสุดท้ายแล้วเนาะใช่ไหมคะพี่ฝนขา
อืม
ช่วงสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากฝากไหมคะบิ๊ก
เอ่อ
บอฝากยังแล้วล่ะพี่คอยฝากทุกมือ
บิ๊กบิ๊กมี บิ๊กมียังอยากฝากพี่ฝนบอ
กับฝากกับเบิ้งแง่งน้องในเด้ออันใดก็ได้เบิ้งเด็กหน่อย
เบิ้งแง่อยู่เดี๋ยวนี้เจ้าได้ต้องเบิ้งพี่
ตาดำๆคนนี้แน่
เบิ้งพี่เบิ้งอยู่เลย
มาอยู่ขอนแก่นได้ปีเดียวบ้านในมีอย่างเป็นลาเป็นแรงได้เย่
เอาว่าเป็นหยังมีพี่อยู่บ่อย่างดอกบ่นังไปอยู่โคราชโคราชแห่งเมืองใหญ่คัก
อืม
มีปะล่ะ
โคราชเลยบ่
โคราชเมืองใหญ่คักเด้โคราชเมืองใหญ่คักเด้
โอเค อืม
อีหลีโคราชเมืองหญิงเก่งไปขอพรย่าโมเวลาไปย่าเวลาไปโคราชผ่านย่าโมผ่านโคราชบอกพี่ไปกินข้าวกันกินข้าวกินปลาไปเบิ่งงานเบิ่งการ
อืม ครับ ได้
เพราะว่า
แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะชาวเกษตรสมบูรณ์
อืม
เกษตรสมบูรณ์
นะคะอ่าชัยภูมิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนไปเซฮัลโหลแล้วก็เดี๋ยวเอาของของไป
เซโร
ไปเดทให้หน้าห้า
แจกด้วยอ่าไป
เอาออก
น
เดทให้นะฮะ
ไปแจกให้ไปเดทให้หน้าห้านเลย
อ่า
ด้วยนะคะ
แต่ว่าต้องเตรียมชุดพิเศษนะพี่ฝนอยากสวยเหมือนพี่แอนอรดีมีไหม
<laughs>
มีสุดบอ
ได้เดี๋ยวหาให้
ได้มีเดี๋ยวหาให้
จัดให้เอาบูธไปด้วย
หนูได้หนูได้ดีแล้วหนูหาให้ได้หมด
ได้หมดเลยลูกแม่มีเป็นแม่มีเป็นโหลลูก
อืม
คำ
เลิศเลิศเลิศ
<laughs> คิวปิดว่าแมนเอียงก่อนเธอ
คิวปิดอ่ะคิวปิด
บอแมนมันวางได้ก่อน
กิปปิส
กิวปิส
กิปปิส
กิปปิส
กิฟ กิฟปิส
กิปปิด
โอ้ยปากเปิดเนาะกิปปิส
อืม เอาวันนี้ขอบคุณพี่ฝนแล้วก็ทีมงานทุกท่านแล้วขอบคุณ
จ้า
เอฟซี ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าได้ขายของด้วยได้สนุกด้วยแล้วก็ได้พี่สาวคนใหม่ด้วยนะคร
เออัน่ารักน่ารักพี่ฝนน่ารักมาก
บ ต่อไปนี้ก็จะไปมาหาสู่การทีเนี้ยได้รู้จักได้ได้รู้จักกันแล้วแบบว่าจากครั้งนี้แหละเป็นครั้งแรกเพราะว่าเราก็เข้าไปดูตลอดพี่ฝนเนี่ยคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบของแม่ค้าหลายๆคนที่ดูพี่ฝนแล้วก็เป็นต้นแบบของการขายของแบบขยันเป็นหญิงแกร่งเป็นแบบคือแบบเปิดไปใช้กับพ่อพี่พี่ฝนตลอดทุกวันนี้ก็ยัง
ขยัน
ปกปกปกติพี่ฝนไลฟ์ที่โคราชไหมคะ
พี่ยังเห็นเลยยี่สิบงาน
ไลฟ์ประจ
อืม
สิไม่เห็นหน้าเพจยังไง
ำเออไม่เผื่อเผื่อวันไหนแวะผ่านไปผ่านไปทางโคราชแบบ
กาลา
แวะมาโหลดสิภาพสิภาไปกินตำฮุงสิภากินตำฮุงร้านแซ่บๆ
say hello แบบ เออ
อืม
ร้านที่แบบแซ่บๆรั่วๆนัว
อืม
ปะไทยปะไทยบอกค่ะ
นัวๆเล่าๆ
อืม
ทางปะไทย
เออแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อใดว่างๆพี่สิเอาพี่สิเอาโตเกียวมิวสิกไปลงประเทศ
ได้เลย
ก็ต้องบ้างไอ้ดอกคอยแบบเขาบ้างอยู่อยู่อยู่เจ้า
โอ้ยจะบอกไปหลาย
เอาไปนะ
ทักแม่ไม่ได้บ่เคยว่างเลยเทีย
โอเคเดี๋ยวให้น้องบ้านรอคิวเลย
โอ้ยแต่กูโทรมาอย่างกูไม่ได้ว่างแต่แต่เมื่อนั้นอันแมนแมนลงอันอันฟินขับกูจะไป
เออ
ไม่มี วี ไอ พี หมดเต็มเต็มกูสมหามันขายบัตรดีตายมันแท้บ่ได้มาซ้ำ มือน้องแม่นมากเนาะนะเนาะ
ฟินขับมันบอ
แมนพี่จองพี่พี่เรียกมาพี่ก็ได้ไปกรุงเทพซ้ำ
อืม อืม โอเค
ก็เลยไปพ่อบางไม้ได้ป่ะ
อ้าว ขอบคุณพี่ฝนนะครับแล้วเจอกันใหม่พี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ห้าพันคนที่ไม่ไปไหนเลยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ
บ้าน
ขอเสียงปรบมือค่ะ
บ้านอะไรนะ
บี เอฟ บี เอฟ
บี เอฟ หนังไก่ทอด
ต่อยอดด้วย
เท่าเท่า
หนังวัวหนังควายทอด
เท่า เท่า บีเอฟหนังบี
หนังวัวควายจี่
เอฟหนังไก่ทอด
โอเค
เจ้าไม่ต้องเห็นอย่างเลยเจ้าอยู่ซื่อเจ้ารับแค่เงินอย่างเดียว
เออ โอเค
โอเคเลยปล่อยไล่โซนขายของเจ้ารับเงินอย่างเดียวคนละครึ่ง
มาได้ครับ โอเค ขอบคุณนะครับรอกินหนัง